ซื้อที่ดินถวายวัดชื่อเสียงสีดังก้อง
ตรงนี้ที่ประดิษฐานของ
ให้ได้ยินกะย่อยองเทวดากะแหงแหง
หลวงพ่อพระองค์แสนนะฮะ ศิลปะขอมนะฮะ
ปัดโท
ตรงนี้ห้ามสตรีเข้านะครับ
เดี๋ยวจะลุกต่อไป
หลวงพ่อพระองค์แสนฮะ ขอโชคขอลาภจากหลวงพ่อได้เลยนะครับ
สาธุเด้อยอดไทยน้อยยอผู้ศรัทธา
นะครับ
ผู้ใดมานบย่อนบต่อองค์พุทโธเจ้า
เดี๋ยวขอเดิน วน กราบไหว้
องค์พระธาตุเชิงชุมเฮาเด้อบ่มองเมาและครอบครัว
องค์พระธาตุเชิงชุมนะฮะ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมนี่จะทำซุ้มประตูหลอกไว้สามที่ฮะ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการกราบขอบคุณทุกกำลังจิตกำลังใจเด้อนะครับมีโอกาสเป็นบุญเป็นกุศลขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับจิตน้ำใจด้วยเด้อนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเดินกราบไหว้องค์พระธาตุด้วยกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาเชิญเชิญครับวันนี้ตั้งจิตตั้ง
พระอารามหลวง ชั้นโทนะฮะ
เมื่อมีโอกาสแจ้งกาแบ
ชนิดวรวิหารนะ รูปแบบขององค์พระธาตุได้รับอิทธิพลมาจากพระธาตุพนมฮะทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ฮะน้ำหนักกว่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะตรงนี้ เมื่อก่อนนั้นนะพระธาตุเชิงชุมนี่เป็น ลักษณะของปราสาทหินทรายนะครับ ในศิลปะของสมัยขอมอะ เพราะว่าในช่วงที่ของอาณาจักรล้านช้าง แผ่เข้ามาเนี่ยได้มีการบูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาใหม่ฮะ
เป็นเศรษฐี
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยฮะศิลปะเชียงแสนนะครับ
เดี๋ยวนี้โลกกำลัง
งามอลังการ เป็นไม้นะครับข้างบนเนี่ย เพดานก็สวยฮะ ศาลานี้ก็สวยฮะ ตรงนั้นตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราไป ดูเมื่อต้นคลิปนะฮะ สาธุสาธุสาธุ
ทำบุญถวายทองคำถ้าเราเห็นในขณะนี้นั่งร้านที่อยู่รอบองค์พระธาตุนะครับนี่เตรียมการ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในนะฮะศาลา
บุญมหามงคลใหญ่นะครับจะมีพิธีอัญเชิญแผ่นทองคำ
ที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อพระองค์แสนฮะ
นะครับขึ้นหุ้มยอดองค์พระธาตุส่วนที่สามส่วนนี้ที่เรียกว่าส่วนที่เป็นดวงทรง
ซึ่งเป็นที่ เคารพสักการะบูชาของชาวสกลนครฮะ
ในวันที่ ยี่สิบที่จะถึงเนี่ยนะครับวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้ท่านมาเป็นเจ้าภาพเจ้าบุญเจ้ากุศลเจ้าศรัทธา
รับชมด้านในกันครับ
ถวายทองคำหุ้มยอดองค์พระธาตุได้เลยนะครับ เราก็ถือว่าเอาบุญ ใหญ่เช่นเดียวกันเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับก็เชิญชวนนะท่านใดอยากจะมาในเป็นส่วนหนึ่งของพิธีมหามงคลใหญ่นะ วันที่สิบเก้ายี่สิบที่จะถึงนี้นะครับผมฝากคนเข้าพรรษาก็มานะครับเอาบุญเอากุศลร่วมกันได้เลยนะครับในพิธีใหญ่นะครับคนก็เยอะพิธีมหามงคลด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับครอบครัวทุกครอบครัวนะครับที่ได้เดินทาง
สวยงามมากเลยครับ ลักษณะเหมือน
นี้ขอบคุณพี่น้องจากสามจังหวัด
ศิลปะขอมนะฮะ
ขอบคุณพี่น้องจากที่นครด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องจาก วารินชำราบนะครับอุบลราชธานีด้วยขอบคุณพี่น้องจากศรีสะเกษขอบคุณพี่น้องจากเมืองร้อยเอ็ดขอบคุณพี่น้องจากเทวาลัย
ตรงนี้ด้านหลังนะฮะ
จังหวัดเลยนะครับขอบคุณทุกอย่างขอบคุณพี่น้องจากสงขลานะครับนะครับขอบคุณพี่น้องจากเพชรบุรีด้วยนะครับท่าน
ตรงนี้ห้ามสตรีเข้านะครับ
พันเรือเอกนะครับ พวรัตน์
โอเคครับเดี๋ยวลุงแดงพาเข้าไปกับนมัสการกราบไหว้
ด้วยวันนี้ที่ขอกราบขอบคุณนะครับทุกกำลังจิตกำลัง
หลวงพ่อพระองค์แสนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้นมัสการ ข้างในครับตรงนี้
นะ
ตรงนี้ตรง ที่ประดิษฐานของ องค์พ่อ หลวงพ่อพระองค์แสนฮะตรงนี้ ขอโชคขอลาภของหลวงพ่อได้เลยนะครับ งดงามมากครับ กราบลงนมัสการกราบไหว้หลวงพ่อพระองค์แสน พร้อมกันเลยนะครับ สวยงดงามมากครับ ขอโชคขอลาภกันนะครับ ขอบุญบารมี ของหลวงพ่อปกปักรักษาลูกหลานและ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับ
ซื้อที่ดินถวายวัดชื่อเสียงสีดังก้อง
ตรงนี้ที่ประดิษฐานของ
ไทยได้ยินกะย่อยองเทวดากะแห่
หลวงพ่อพระองค์แสนนะฮะ ซึ่งเราเข้าไปนมัสการกราบไหว้หลวงพ่อเมื่อสักพักนี้ฮะ
พญานาคอยู่น้ำดอกในธรรมกะซื้อใจ สาธุเด้อยอดไทยน้อยนอผู้ศรัทธา
นะครับ
ผู้ใดมาดอกย่อนบต่อองค์พุทโธเจ้า
เดี๋ยวขอเดิน วน กราบไหว้
องค์พระธาตุเชิงชมเฮาเด้อบ่มองเมาสิเรื่องงามดอกลำคา
องค์พระธาตุเชิงชุมนะฮะ โอเค
ด้วยศรัทธาพอและแม่
กราบไหว้ขอพร พร้อมกับลุงแดงได้เลยนะครับ
พี่และน้องที่หวังสร้างดอกต่อบุญ โอลันนา อนุโมทนาบุญกับคมเกรียงไกรนะครับเกศสอน ของครอบครัวนะครับอุทิศให้แก่แม่เพ็ง เกศสอนนะครับและคุณพ่อสมานด้วยนะครับถวายทองคำและปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็คุณวรรณาเกศสอนนะครับ ถวายทองคำไปด้วยปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับสาธุในบุญในกุศลนะก็ขอให้ท่านและครอบครัว
นี่ครับ องค์พระธาตุ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมนี่จะทำซุ้มประตูหลอกไว้สามที่ฮะ
ร่มเย็นเป็นสุขเด้อครับปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการนะครับอายุวันโนสุขังพลังพลังเด้อนะครับ
มีตรงนี้ จะม
สีา
ที่ด้านทิศเหนือ ด้านฝั่งนู้นฮะ
ได้มีเงินบุญกองทุนใน
หนึ่งประตูแล้วตรงนี้ด้านทิศตะวันตกฮะ
เมื่อพอไหวเขาเมา
ส่วนด้านทิศใต้ก็อยู่ตรงนั้นฮะที่เราผ่านมาเมื่อกี้ฮะ
ให้ร่มเย็นสุขยิ่ง มีลูกยิ่งให้มีลานมีลูกชายให้เลี้ยงง่าย คนดีหลายคันได้มีลูกเต้าสิคุ้มคำคงใจ บารมีกสิเพิ่มเสริมทรงให้เฮาสูง มาบำรุงศาสนาที่ดังบำรุงมา ปัจจัย สุขสบายทางกายให้
นี่ภายในวัดฮะสวยงามมากฮะ
ลมพัดมาอย่ามีโมยลมพัดโพยอย่าไหววัน สุขทางใจที่ว่านั้น
อันนี้ฝั่ง ทิศตะวันออกฮะ
คงจะเริญ
จะไม่มีซุ้มประตูฮะ จะมีซุ้มประตูหลอกอยู่สามด้านฮะอันนี้ด้านทิศใต้ฮะ
วันนี้ขอบคุณนะครับตั้งจิตตั้งใจอาเชิญเชิญฝากชื่อฝากเสียงฝากเรียงฝากนามไว้ได้เลยนะครับวันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วขอกราบขอบคุณทุกกำลังจิตกำลังใจเด้อนะครับมีโอกาสเป็นบุญเป็นกุศลขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับขอขอบคุณในความมีน้ำจิตน้ำใจด้วยเด้อนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเดินกราบไหว้องค์พระธาตุด้วยกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาเชิญเชิญครับวันนี้ตั้งจิตตั้งใจยินดีต้อนรับนะครับใจเย็นๆสบายๆวันนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะครับอาท้องฟ้า
ที่นี่ วัดพระธาตุเชิงชุมนะฮะ
ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนะครับก็ท้องฟ้าก็เลยไม่ร้อนมากท่านมาทำบุญท่านก็สามารถเชื่อมต่อบุญของท่านได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังจิตกำลังใจเด้อ
วัดพระธาตุเชิงชุม
หน้าบัดนี้
วรวิหารนี่เป็น พระอารามหลวง ชั้นโทนะฮะ
เมื่อนี้โอกาสแจ้งมีกาแบนน้องเปีย
ชนิดวรวิหารนะ ซึ่งได้รับโปรดเกล้าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าศูนย์หกฮะ
ว่าส่วนบุญว่าคน ต้นท่านบูชาดอกไม้
พระธาตุเชิงชุมนี้เป็นสถูปก่ออิฐถือปูนฮะ
ซุ้มดอกไม้นะครับอย่างน้อยๆ
รูปแบบของพระธาตุได้รับอิทธิพลมาจาก
ไป ว่าบูชานะ
พระธาตุพนมฮะ
พุทธบูชาเป็นพุทธบูชาความเป็นสิริมงคลจะเกิดขึ้นแก่ท่านพร้อม
ดูด้านบนนะ ซึ่งฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมฮะ
อาเชิญเชิญครับ
ส่วนบนจะเป็นทรงบัวเหลี่ยม รูป เป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ด้านบนฮะเป็นสี่เหลี่ยมสูงประมาณยี่สิบห้าเมตรเศษครับ
เมื่อนี้โอกาสแจ้งมีกาแบน
ส่วนยอดฉัตรเหนือทองคำองค์พระธาตุนะฮะสูงๆนะฮะ ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ฮะน้ำหนักกว่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะตรงนั้นนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนะ ทองคำบริสุทธิ์ฮะ น้ำหนักก็สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทฮะ เมื่อก่อนนั้นนะพระธาตุเชิงชุมนี่เป็น ลักษณะของปราสาทหินทรายนะครับ ในศิลปะของสมัยขอม ซึ่งมีจารึกไว้ พระธาตุเชิงชุมนี่ ก็มี บันทึกอักษรขอมโบราณเอาไว้นะฮะเมื่อราวศตวรรษที่สิบหก ซึ่งองค์พระธาตุปัจจุบันเนี่ย ซึ่งได้รับ ศิลปะมาจากใน ใน ศิลปะล้านช้างนะฮะ เพราะว่าในช่วงที่ของอาณาจักรล้านช้าง แผ่เข้ามาเนี่ยได้มีการบูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาใหม่ฮะ
เป็นเศรษฐีเขาเขากระเป๋าดีละเที่ยวโถ
ซึ่ง องค์พระธาตุนี้สร้างขึ้นมาเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทสี่พระองค์เอาไว้ฮะ
เชิญเด้อเชิญเด้ อย่างมาอย่างมา
ภายในวิหารฮะ ข้างในนี่ฮะ
ให้มาปองใจสร้างทางสวรรค์เพิ่นเปิดปอง
แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสนฮะที่เราเข้าไปนมัสการกราบไหว้เมื่อกี้เนี่ยฮะ
ถึงนิพพาน ของห้องให้เมาห้องละซอยบุญ
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยฮะศิลปะเชียงแสนนะครับ
เดี๋ยวนี้ โลกกำลัง เอ้ยว่าบุญจักสิแตกหรือดา ให้หาบุญมารองรับละซอยแห้งกันไว้ ฝากปัจจัยลงฟื
เป็นไงครับสวยงามมากไหมฮะ
นศาสนาเอ้ยอันคุณค่า
ลุงแดงว่าสวยงามนะฮะเนี่ย
เชิญเลยครับเอาตัวเล็กมาน้องตัวเล็กมา
นี่รับชมตรงนี้ตรง
ฮะตักบาตรและหยาดน้ำบุญสิคำละซอยสู้
ฐานองค์พระธาตุฮะ ซึ่งตอนนี้เขา
ทรัพย์สมบัติบอกให้หูบ่มีแกนบ่มีสร้าง
ได้ทำพิธีทางศาสนาฮะขององค์พระธาตุนี่ฮะ
ผู้ทำบุญทำทานให้ยามมาทางพี
นี่ครับองค์พระธาตุ
ฟังโคศกเสียปี
นี่ฮะองค์พระธาตุ
สิไม่อวยพรให้
จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมฮะ
ทานเท่าใดบ่ได้วาง เป็นทรัพย์สินเงินตา คนละบาทละเบีย รับพรแล้วกัน
ตอนนี้เราก็ได้เดิน นมัสการกราบไหว้ได้
ปรารถนาแล้ว
ครบสามรอบแล้วนะครับ
เกิดชาติไหน
ขอรับโชครับพร ไปด้วยกันนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันครับ ที่นี่วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ งามอลังการนะ เป็นไม้นะครับข้างบนเนี่ย มีศิลปะฝาผนังด้วยนะฮะ งดงามมากเลยครับ นี่ครับ เพดานก็สวยฮะ งดงามมากเลยครับ ตรงนี้ตรงที่นั่งทำ พิธีทางศาสนาฮะ สวยสดจริงๆ โอเคครับ ลุงแดง ก็ได้พาเพื่อนพ้องน้องพี่ได้เที่ยววัดพระธาตุเชิงชุมกันเรียบร้อยแล้วฮะ ขอโชคขอพรกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงแดงสวัสดีครับ